ครับมาถึงวิดีโอแต้ม เด่น10หน่วยบนนะครับ ที่โพสต์ YouTube อยู่ก็เข้าอยู่หลายงวดนะ วันนี้เด่น6 8 5 แต้มนะครับ6แต้มก็จะมี0660ตามนี้ครับ8แต้มก็จะมีประมาณนี้5แต้มก็ประมาณนี้ แต่อาจารย์คิดว่าเด่นสุดน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ5115 4114 7117นะครับแฟนพิเศษก่อนนะครับ ส่วนวิดีโออื่น กำลังทยอยรวบรวมครับ โพสต์เร็วมากไม่ได้ครับเดี๋ยวพลาดค่อยๆ คำนวณแล้วก็ตัดเลขอย่างระมัดระวังครับเดี๋ยวมาโพสต์ให้ ดูทีเดียวครับอดใจรออีกนิดหนึ่งจะได้เลข แม่นๆครับ นะครับ ถ้า6แต้มนะก็จะมีตามนี้8แต้มก็ตามนี้ครับ10ชุดนะชอบชุดไหน5แต้มก็ตามนี้แต่ว่าที่วงกลมไว้ให้นี่คือเด่นนะ ให้เด่นครับ ตามนี้ครับชอบชุดไหนจัดไปครับ แต่อาจารย์เลือกให้2 4 6ชุดนะครับ โอเคครับ